สวัสดีนักเรียนและก็ผู้ที่สนใจนะครับ พบกับเคมีครูมนัสในส่วนของเนื้อหา ในคลิปนี้ก็จะเป็นเคมีอินทรีย์ part ที่ 7 เป็นส่วนหนึ่งของเคมีในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่ 1 เล่ม 5 บทที่ 12 เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับปฏิกิริยาของหมู่ฟังก์ชัน จาก part ที่แล้วเราพิจารณากันไปถึงปฏิกิริยาของไฮโดรคาร์บอน นี้ก็จะเป็นปฏิกิริยาของหมู่ฟังก์ชันที่สำคัญที่ศึกษาอยู่ในระดับมัธยมปลาย โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้อยู่ คือการเขียนสมการเคมีอธิบายการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่สำคัญของสารประกอบอินทรีย์ โดยปฏิกิริยาที่สำคัญที่พูดถึงในระดับม.ปลายนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 ปฏิกิริยา ก็คือปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์ ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์ ปฏิกิริยา saponification ปฏิกิริยาการสังเคราะห์เอไมด์แล้วก็ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอไมด์อาจจะมีแถมอีกเล็กน้อย แต่ว่าที่เป็นไปตามหลักสูตรก็จะมี 5 ปฏิกิริยานี้ ก็จะมาไล่เรียงกันดูในแต่ละปฏิกิริยา ดูปฏิกิริยาแรกก็คือปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์ ปฏิกิริยาในการเกิดเอสเทอร์มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า esterification สารตั้งต้นในการเกิดเอสเทอร์จะเป็นสารที่มีหมู่ฟังก์ชันเป็นแอลกอฮอล์บวกกับกรดคาร์บอกซิลิก เมื่อทำปฏิกิริยากันจะได้เป็นเอสเทอร์บวกน้ำ นี่คือปฏิกิริยาพื้นฐานในเคมีแล้วก็ในสิ่งมีชีวิตอีกในหลาย ๆ อย่าง โดยปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์หรือ esterification เราจะเห็นว่าหมู่ R หมู่อัลคิลของแอลกอฮอล์มันจะไปอยู่แทนที่ไฮโดรเจนของกรดเดิมซึ่งเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างนี้เพื่อนำไปสู่การพิจารณาสารผลิตภัณฑ์ตอนที่ทำโจทย์ก็มีโจทย์ตัวอย่างเพื่อตัวอย่างปฏิกิริยาให้ดู ลักษณะก็จะเป็นเช่นนี้ ก็ตรวจสอบความเข้าใจด้วยกับการทำโจทย์นี้นะครับ pause ไว้แล้วก็ลองทำน้ำส้มสายชูมีชื่อทั่วไปว่า acetic acid หรือถ้าเป็น IUPAC จะถูกเรียกว่า ethanoic acid เมทานอลก็คือแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอน 1 ตัว ก็จะเป็นกรดบวกแอลกอฮอล์ก็จะได้เอสเทอร์มาตัวหนึ่ง บวกกับน้ำงั้นก็ต้องเขียนโครงสร้างแล้วก็ชื่อของเอสเทอร์อันนี้ให้ได้ ก็ลองทำดูเพื่อตรวจสอบความเข้าใจ มาดู ถัดไปซึ่งจะเป็นการบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเอสเทอร์มันมีความพิเศษความเฉพาะเจาะจงบางอย่างนั่นก็คือโดยทั่วไปเอสเทอร์จะมีกลิ่นเฉพาะตัว หลายๆโครงสร้างเป็นกลิ่นหอมที่มนุษย์ชอบเป็นกลิ่นหอมชื่นใจ เช่นกลิ่นของสับปะรด ก็เอาเป็นหัวน้ำหอมกลิ่นสับปะรดจริงๆมีกลิ่นอื่นๆอีกหลายตัวเลย ถ้าเราอยากสังเคราะห์ กลิ่นสับปะรดโดยมีโครงสร้าง สูตรโครงสร้างมาให้เราต้องใช้อะไรเป็นสารตั้งต้นก็ลอง วิเคราะห์โครงสร้างแล้วก็ย้อนกลับไปของที่เป็นสารตั้งต้นก็ควรจะเป็น แอลกอฮอล์กับกรดสักตัวหนึ่งซึ่งมีคาร์บอน ลองพิจารณาดูก็ทำอันนี้นะครับ ทำได้ก็แปลว่าเข้าใจ ดูในปฏิกิริยาที่2ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอสเตอร์โดยทั่วไปคำว่าไฮโดรไลซิสคือการทำปฏิกิริยากับน้ำ การทำปฏิกิริยากับน้ำน้ำถูกแยกหรือแยกโดยน้ำก็จะมีน้ำเป็นสารตั้งต้นไฮโดรไลซิสของเอสเตอร์ก็คือเอสเตอร์กับน้ำ จุดเริ่มต้น เข้าใจได้ไม่ยากไฮโดรไลซิสของเอสเตอร์เราก็ต้องมีเอสเตอร์ R C O R กับ น้ำ มันจะได้เป็นอะไรอ่ะ มันก็เหมือนขามมาที่เป็นก็คือได้แอลกอฮอล์ กับ กรดคาร์บอกซิลิก ดูตำแหน่งของหมู่ R ให้ดี เวลาไปแยกก็จะได้ ทำได้โดยง่าย ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์ มีตัวอย่างให้ดูอย่างนี้ เอสเทอร์บวกน้ำได้คาร์บอกซิลิก กับแอลกอฮอล์ แล้วเราก็จะพบว่า ปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์หรือ esterification กับปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์ไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์ มันเป็นปฏิกิริยาผันกลับซึ่งกันและกัน คาร์บอกซิลิกได้แอลกอฮอล์ กับทำยากับแอลกอฮอล์ได้เอสเทอร์บวกน้ำเอสเทอร์ทำยากับน้ำได้แอลกอฮอล์กับกรด คาร์บอกซิลิก ขาไปเป็น esterification ขากลับเป็นไฮโดรไลซิสปฏิกิริยา ผันกลับซึ่งกันและกัน ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็ลองทำ เขียนสมการแสดงปฏิกิริยาในการไฮโดรไลซ์ไฮโดรไลซ์ก็คือเป็นกิริยาของการไฮโดรไลซิสนี่แหละก็คือเอาเมทิลบิวทาโนเอตไปไฮโดรไลซิส จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นอะไร อันนี้ไม่ยากก็ลองทำดูนะครับ ปฏิกิริยาที่ 3 ปฏิกิริยา saponification มันเป็นรากศัพท์ของคำว่า soap saponification เป็นปฏิกิริยาการเกิดสบู่ หลายคนอาจจะรู้จักมาแล้วตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้น มันก็จะเป็นไตรกลีเซอไรด์เราเรียกไขมันหรือน้ำมันทำปฏิกิริยากับเบส กลายเป็นกลีเซอรอลกับเกลือของกรดไขมัน ซึ่งก็คือสบู่ น้ำมันทั่วไปเนี่ยตอนท้ายมากลายเป็นสบู่จากการทำปฏิกิริยากับเบส ซึ่งจะมี product อีกตัวหนึ่งเป็นกลีเซอรอลซึ่งเราต้องแยกออกเพื่อได้เฉพาะสบู่เท่านั้น เขียนเป็นสูตรโครงสร้างก็ประมาณนี้กลีเซอรอลมีคาร์บอน 3 ตัว ทำไมเกลือของกรดไขมันถึงมีความสามารถในการชำระล้าง นั่นก็เพราะว่าเกลือของกรดไขมันมันมีส่วนที่ไม่มีขั้วและส่วนที่มีขั้วในตัวเดียวกัน Polar head non polar tail ทำให้มันสามารถละลายได้ทั้งในน้ำและในน้ำมัน มือของเราที่เลอะน้ำมันหรือร่างกายของเราที่เลอะน้ำมัน มันก็ถูกชำระล้างได้ด้วยกับสารประมาณนี้แหละ หรือไขมันอยากแตกตัวในน้ำดีในสารอื่นๆ ให้กลายเป็น emulsifier ก็จะมีเงื่อนไขในการชำระล้างอยู่ที่เขาคือสบู่หรือสารผงซักฟอก detergent ทั่วไปก็จะเอาส่วนที่ไม่มีขั้วไปรวมตัวกับส่วนที่ไม่มีขั้วของสิ่งสกปรก หลังจากที่รวมตัวเสร็จแล้วเขาก็เอาหัวมีขั้วหันออกทำให้เขาไม่ถูกกีดกันโดยน้ำก็คือรวมตัวอยู่กับน้ำแล้วก็พาออกไปจากพื้นผิว ก็คือกลไกการทำงานของสบู่ปฏิกิริยาที่ 4 แล้วปฏิกิริยาการสังเคราะห์เอไมด์เอไมด์โครงสร้างเป็นยังไงเนี่ยเอไมด์จะเป็นของที่มีคาร์บอกซิลิก ไม่ใช่คาร์บอกซิคาร์บอกซิลกับไนโตรเจนอยู่ในอันเดียวกัน สารตั้งต้นของมันก็เลยเป็น carboxylic acid กับแอมโมเนีย ตอนท้ายก็ได้เป็นเอไมด์กับน้ำเราเห็นว่านี่ไงมีครับถ้าเราจำโครงสร้างของเอไมด์ได้ตอนที่เราย้อนกลับไปว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะมันก็ไม่ยากหรอก มันต้องมีไนโตรเจนจะเป็นอะไรได้บ้างนะแอมโมเนียถามไม่ใช่แอมโมเนียได้ไหมเป็นเอมีนได้ไหมคำตอบก็คือได้แต่ว่าปฏิกิริยาพื้นฐาน ที่ทำให้เข้าใจง่ายในระดับม.ปลายก็จะเป็นตัวนี้แหละ เอากรดคาร์บอกซิลิกทำยากับแอมโมเนียได้เอไมด์บวกด้วยน้ำมาถามว่าถ้าตัวนี้ไม่ใช่ไฮโดรเจนเป็นไฮโดรคาร์บอนเป็น R มันยังเป็นเอไมด์อยู่ไหมคำตอบก็คือเป็นเอไมด์เหมือนอย่างสมการตัวอย่างหนึ่งต่อไปนี้ หรือบางครั้งอาจจะไม่ต้องใช้คาร์บอกซิลิกเลยก็ได้เอสเทอร์ทำยากับแอมโมเนียก็ได้เอไมด์เหมือนกัน ของผลิตภัณฑ์ไอตัวท้ายแทนที่จะเป็น H ตัวนี้ก็จะเป็น R ค่อนข้างหลากหลายอันนี้เอามาให้ดูเฉยๆ แต่ว่าหลักๆก็ทำปฏิกิริยาได้ หลักๆเลยก็เอากรดทำยากับแอมโมเนีย ได้เป็นเอไมด์กับน้ำแต่ว่าถามว่าถ้าเป็นเอสเทอร์จะได้อะไรก็ได้แอลกอฮอล์ทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน เขียนสมการเคมีแสดงปฏิกิริยาการสังเคราะห์โพรพานาไมด์เป็นการทบทวนโพรพานาไมด์มีคาร์บอนกี่ตัวเนี่ยเม็ดเอสโพรคาร์บอน3ตัวนะลองทำนะครับ พอดไว้แล้วก็ทำ อันสุดท้ายปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอไมด์ก็คือ โดยพื้นฐานก็คือปฏิกิริยาย้อนกลับของปฏิกิริยาเมื่อกี้นั่นแหละ ปฏิกิริยาการสังเคราะห์เนี่ย เอาเอไมด์ทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วได้อะไร ได้กรดคาร์บอกซิลิกกับ อะไรที่ทำให้มีไนโตรเจนตัวนี้ แอมโมเนีย ถ้าตรงนี้เป็นเอไมด์ที่มีตรงนี้เป็น R ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเอมีน ถือเป็นปฏิกิริยาเดียวกันแต่โดยพื้นฐานก็ใช้อันนี้แหละเอไมด์ทำปฏิกิริยากับน้ำ ได้เป็นคาร์บอกซิลิกกับแอมโมเนีย เนี่ยถ้าตรงนี้ไม่ใช่ไฮโดรเจน ก็ยังคงเป็นไฮโดรไลซิสของ เอไมด์อยู่ดีนี่ก็ยังคงเป็นเอไมด์นะ มันก็จะตัดไฮโดรเจนไปแทนที่ ไฮดรอกซีไปแทนที่ ซึ่งในการเกิดปฏิกิริยานี้มันอาจจะเกิดได้2รูปแบบก็คือแบบที่มันเป็น กรดกับแบบที่มันเป็นเบส อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นก็คือถ้าทำปฏิกิริยาโดยมีกรดเป็นตัวเร่งกรดจะคงสภาพเดิมในขณะที่เบส ก็จะได้รับโปรตอนจากกรดว่ามีคู่อิเล็กตรอนตรงนี้ไง ก็จะกลายเป็นไอออนบวกเคยเป็นเอมีนก็จะกลายเป็น แอมโมเนียม เคยเป็น ไม่เอมีนเคยเป็นแอมโมเนียก็จะกลายเป็นแอมโมเนียม เคยเป็นเอมีนธรรมดาไฮโดรเจนเคยมี2ตัวก็เป็นไฮโดรเจน3ตัวที่มีบวก แล้วมันทำปฏิกิริยาโดยมีเบสเป็น ตัวเร่ง ไอ้กรดตัวนี้ ก็จะไปทำยากับเบสที่เหลืออยู่ที่ทำหน้าที่เป็นตัวเร่ง เอมีนหรือแอมโมเนียก็ยังคงเป็นตัวเดิมแต่ว่ากรดก็จะกลายเป็นไอออนลบหรือเป็นเกลือของกรดนั้นๆนี่ก็เป็นปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอไมด์ โดยโจทย์แล้วก็จะถามทั้งสองอันนั่นแหละถ้าเราเข้าใจปฏิกิริยาการสะเทินและรู้ว่า เมื่อกรดอยู่ในกรดกรดก็จะเป็นรูปเดิมแต่กรดจะไปทำยากับเบส เมื่อมันอยู่ในเบสเบสก็ทำยากับกรดและเบสก็จะอยู่รูปเดิม เบสอยู่กับเบสเบสก็จะเป็นรูปเดิม แต่ว่าจะไปทำยากับกรดทำให้กรด มีโปรตอนแตกตัวออกไป ก็ ลองเขียนยาไฮโดรไลซิสของโพรพานาไมด์ทั้งสภาวะกรดและเบส พอและก็ลองทำครับ แถมให้อีกหน่อยนึง saponification นี่เราเอาน้ำมันทำยากับเบสได้เป็นกลีเซอรอล กับ สบู่ นี่มันเป็นสบู่เพราะว่ามี หัว polar ตรงนี้โซเดียมไปแทนที่ทีนี้ถ้าไม่ทำให้ตรงนี้เป็นหัว polar ปิดท้ายมันด้วย R ให้มันกลายเป็นเอสเทอร์ตัวใหม่เรียกว่า transesterification โครงสร้างของสารที่ออกมามันจะคล้ายคลึงกับเชื้อเพลิงที่ใส่ใน เครื่องยนต์ดีเซล ก็จะเรียกมันว่าไบโอดีเซลแปลว่าเราสามารถเอาน้ำมันมาทำยากับแอลกอฮอล์จริงๆโดยมีเบสเป็นตัวเร่งนี่แหละก็จะได้กลีเซอรอลกับไบโอดีเซลก็แถมเอาไว้ เพื่อใช้ในข้อสอบรูปแบบต่างๆลองเขียนสมการ แสดงปฏิกิริยาต่อไปนี้เขียนได้แล้วก็ผ่านจุดประสงค์ซึ่ง ลองดูย้อนกลับไปก็ไม่ยากเกินไป ลอง ประกอบลองพิจารณาลองดูชื่อของมันอีกทีหนึ่ง โอเคพอดแล้วก็ทำนะครับ อ่ะ ปฏิกิริยาสำคัญของสารประกอบอินทรีย์มีด้วยกัน5ปฏิกิริยาปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์ เนี่ยถ้าจำได้ก็คือมันเป็นปฏิกิริยาผันกลับซึ่งกันและกันปฏิกิริยา saponification ปฏิกิริยาสังเคราะห์เอไมด์และไฮโดรไลซิสของเอไมด์ อย่างนี้เราต้องทำได้เพื่อเป็นไปตามจุดประสงค์ก็คือปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์เนี่ยมันยังไงวะมีอะไรเป็นสารตั้งต้นมีอะไรเป็นสารผลิตภัณฑ์ สารตั้งต้นก็เป็นกรดกับแอลกอฮอล์ได้เอสเทอร์บวกน้ำไฮโดรไลซิสเอสเทอร์ก็กับสมการก็แปลว่าเอสเทอร์ทำปฏิกิริยากับน้ำได้กรดกับแอลกอฮอล์ saponification ถ้าเขียนเป็นโครงสร้างก็ยากหน่อยแต่เอาเป็นคำไปก่อน ถ้าใคร อยากศึกษาจริงๆก็ไป เรียบเรียงเพื่อให้เขียนสูตรโครงสร้างได้แต่ในเบื้องต้นก็คือไขมันหรือน้ำมันที่เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์เนี่ยทำยากับเบสได้กลีเซอรอลกับสบู่เครือของกรดไขมัน ปฏิกิริยาสังเคราะห์เอไมด์มันต้องมีอะไรก็สารประกอบไนโตรเจน เอาในพื้นฐานก็ใช้แอมโมเนียนั่นแหละ ก็เลยเป็นกรดบวกแอมโมเนียได้เอไมด์บวกน้ำไฮโดรไลซิสก็ย้อนกลับเอาเบื้องต้นไปก่อน แต่ถามว่าไม่ใช้เป็นตัวนี้เป็น ใช้เป็นเอสเทอร์ก็ได้ เอาว่าเราดูในพื้นฐานก็เอานี้แหละสังเคราะห์เอไมด์แบบนี้ไฮโดรไลซิสก็เหมือนกัน ถือว่าเป็นส่วนกลับ ถามว่าไม่ใช่ไฮโดรเจนตรงนี้ได้ไหมเอ้ยก็ได้นี่ก็เป็น R ก็ได้ เอาเอไมด์ทำยากับน้ำก็ได้กรดกับ แอมโมเนีย รู้รูปทั่วไปเจอโจทย์ยังไงก็ทำได้ ก็ถ้าท่องอย่างจริงจัง มันก็5อันนี้ก็ได้เลยแต่ทั้งบทนี้มันเยอะเหลือเกินทำความเข้าใจสักหน่อยก็จะทำให้เราท่องน้อยลง มาทบทวนตัวเองว่าตอนนี้ถ้า ไล่เรื่องค่อยๆทำแบบฝึกหัดไปเราก็จะเขียนสมการเคมีอธิบายการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่สำคัญของสารประกอบอินทรีย์ได้ ก็เป็น part สุดท้ายของเคมีอินทรีย์ หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการสรุปแล้วทั้ง7 part ที่ผ่านมามีเนื้อหาค่อนข้างเยอะเราค่อยๆเรียบเรียงค่อยๆทำความเข้าใจแล้วกัน สำหรับคลิปนี้แล้วก็ บทนี้ด้วยอ่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการ รับชมรับฟังก็พบกันใหม่คลิปหน้าน่าจะเป็นบทหน้าเลย วันนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ